การให้ทานก็แก้ไขกิเลสประเภทหนึ่ง คือความตระหนี่เหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนี่ซึ่งเป็นกิเลสที่ผูกมัดรัดรึงจิตใจ จน หาทางออกไม่ได้ ผู้ที่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส เป็นความพอใจในการให้ทานจึงชื่อว่าเป็นผู้แก้กิเลสตัวเหนียวตัวแน่นที่มัด อยู่ภายในจิตใจนี้ออกได้โดยลำดับ จนกระทั่งเป็นผู้เสียสละ ไม่มีความอะไรเสียดาย เป็นที่พอใจเมื่อได้เสียสละอะไร ลงไปเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นมากน้อย เกิดเป็นความสุข ขึ้นมาภายในจิตใจนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการแก้กิเลสตัวเหนียวแน่น ตัวตนีถี่เหนียวตัวเห็นแก่ตัวนั้นเห็นประจักษ์อยู่กับใจ วัตถุนั้นเป็นอันหนึ่งต่างหากที่จะทำให้จิตไปเกาะไปยึดแล้วสั่งสมความทุกข์ขึ้นแก่ตัวเองหรือสั่งสมกิเลสขึ้นแก่ตัวเอง ไม่ใช่เป็นสิ่งสำคัญอะไร สำคัญก็คือผู้ไปยึดไปถือวัตถุสิ่งของเงินทอง เป็นต้นนี่แหละคือผู้เป็นภัยต่อจิตใจ